อ้าวสบายดีเนาะมื้อนี้นั่นมาพบกับอยู่มาอยู่ในช่องอันเอ่อโซตรงพระจันทร์เนาะเฮาสิมากินปลามื้อนี้อยู่หนองพ่อเฒ่ามันมีสองน้องเนาะซึ่งตอนนี้เฮาก็มาฮอดเรือนเราแล้วนี่พ่อเฒ่าเฮาก็เด้พ่อเฒ่าเฮาเราเป็นนั่นจะเป็นหยังก็พ่อนายก็ในบ้านเนาะในกองร้อนหยังก็ปกสหัวหน้าปกสบ่
Okay.
ในห้อยในห้อยในในห้อยในห้อยคำมิ้น
Okay.
<laughs> เอออันหมู่เฮากำลังลงเอาปลาเนาะเดี๋ยวสิถ่ายกองล้างให้เบิ่งปินกองล้างให้เบิ่งนี่แต่เบิ่งเด้อนี่อ่าเดี๋ยวเฮาสิเฮาสิเบิ่งกันไอ้ไอ้ส่งแดงเนาะไอ้ส่งแดงเราสิปิดลงอันนี้แม่นกลางม่องซึ่งหมอผู้กลางม่องกับไอ้ส่งผ้า <laughs> ไอ้ส่งดำกำลังย่างไปเนาะฮักเด้อฮักเด้อ
อย่าเฮ็ดนะนะ
เอ้ยเนาะอันนี้พ่อเฒ่าเฮา
เช็ดเช็ดเช็ด
<laughs> สบายดีเลย
กูกูก็เหยียบท้องอันกูก็ได้
เห็นหนเห็นหนเมืองนอกคนได้เนาะอันนี้เนาะอันแม่นคนที่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
สิโดดน้ำถือเลยนะโอ้โทไข่อีหลีไข่อีหลีห่วยห่วยโดดโดดโดดเอ้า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  <laughs> หนักโอ้ไปแล้วผู้ตัวบางใหญ่เนาะ
แล้วโผล่มาไหมเดี๋ยวเปล่าไหมเอาโผล่มา
คือปลาลายเนาะ ปลาลายอันนี้
เออเอาโผล่มา
แล้วขู่บ่แล้วขู่ให้กูแล้วขู่บ่
กระทังเออ
ทางบ่ทางยังเออไปเอาขู่กันนะอันนี้แม่นบรรยากาศแบบอยู่ไห่อยู่หน้านี่นะ
โอ้ นี่ก็ป้าของเขามันก็ว่าไปอีก
อันนี้ก็อันนี้ก็ป้าของเขาเนาะที่มันถือเมื่อกี้นี่โอ้กำหัวเวนหางเลยนี่ <laughs> มีเป็ดมีไก่เนาะครับกระทังได้ป่ะกระทังนี่ใส่ฮะขู่อีกเนาะเป็ดอีพ่อแล้วมื้อแรกเขาจิน่าจะกินเป็ดอีกเนาะมื้อแรกเนาะน่าจะมีการกินเป็ดอีกมื้อแรกอันนี้เหือนแล้วเนาะเอามากินกับหมูกับพวกลวกชัวลวกชีซึ่งไอ้ไอ้สงแดงไอ้สงดำบ่โดดจับไอ้สงดำหยันหยันห้ามเปียกนี่ท่านได้แล้วตัวหนึ่งโอ้ยตัวแหลกแหกมานนี่
ใส่น้ำเลยใส่น้ำเลย
ปลายังเกาะอันนี้เนาะ
ครับเอา
ปลาปากเนาะเขาไม่ได้ลงเลยเขาเห็นบ่เขาถ่ายคลิปมันถึกแล้ว
ตัดไปนี่อีกพี่นะตัดไปนี่
ตัดไปยังเนี่ยนี่นะมันก็ขาดแล้ววะ
มึงเสียมากเอาเจาะนะบอลไกล
แต่ละคนกับมีแต่เทนแต่อันกระดูกขางเนาะบริตุ้ยบริพี่ยังพี่บักตัวตุ้ยนะพี่มันมาโหมอยู่เนาะบักอันนี้พี่เบิร์ดนี่บักสูงนี่
มึงอีหยังบ่บอกอันนี้
<laughs> อืมตัวมาโหมน้ำมันเลือดเลย
แต่เพลงเงินอยากเป็นลูกเคยใส่น้ำ
ได้เฮาสิกะสิใส่อันอันนั้นเนาะ อัน พุ่นเนาะ เออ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 อยู่พุ่นเนาะพู้เป็นบ้าบ่ ฝ่ายก็คนอีหยังเอออยู่ อ่าโธ่ อีบ้า อันนี้แม่นแบบ อยู่ไร่อยู่สวนเนาะ อ๋ออยู่ไร่อยู่สวนนี่เนาะนี่ก็เป็นน้องอีกน้องหนึ่ง ซึ่งน้องนี่พอเราบ่ให้เอา เราให้เอาน้องนี่มันตื้อมันมีปลาในนี่ แก้ให้มันถือก็บ่ได้บ่ ปลาบินได้เนาะเมื่อกี้นี่ โอ้ยโอ้ยพุ่นเนาะ กี้นี่ปลาตัวบ่ใหญ่เต็มตวบโลด นี่ผักเราปลูกผัก เบิ่งผักเนาะ ผักธรรมชาติบ่ได้บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่แม่ตูน มีแต่ใส่ฝุ่นเนาะ ธรรมชาติคักอีหลี โอ้เข้าทางเลยเรากี้นี่ มันขึ้นกับคนหับนะคน
เตซียะ
พี่นะครับพี่ นี่นะ มา
นี่ครับ
เบิ่งมานี่ ผักธรรมชาติ บ่ได้ใส่ปุ๋ยมีแต่มีแต่ฝุ่นนั่นขี้งัวเนาะ อืม
ป้าปากเป็น
นี่ปลา ปลาปากเป็นเด้นี่ ได้หลายเติบแล้วเนาะปลาที่เลี้ยงไว้ ว่าสิไปลักของเขาเจ้าเนาะช่วงนี้แหละพวกขี้ลักใหญ่ <laughs> เนี่ยพวกบักนั่นขี้ลักใหญ่
มือปราบมือปราบ
มือปลาบักนั่นน่ะ โอ้ติดหมองยำยากเลยนะนี่แหละบ่าวใส่หมองใส่ใจได้แต่มอง บ่าวใส่หมอง บ่าวใส่หมองพี่น้าแหละโอ้โสดโสดเนาะโสด
ตัวสนิท
โสดลูกติด
สี่ได้เลย
บ่ติบ่ติ
เออ อันนั้น บ่าวใส่แฮ
ไปมา
บ่หมดแน่โสดเบิดเนาะนี่โสดเบิด อันนี้ก็โสดนี่
อันนั้นมีแล้วนะ
ลูกจักปีเลยลูกนะ
สาวปานสาวปานนะ
สปาเลยเขาบ่จักดอก
แล้วสมนะ
น่ะสาวสม
จังได๋ เจอสามปานก็เบิ่งอยู่ได้
เออเนาะ
เออ อันนั้นเด้สาวๆยังสาวเพชรเถอะ
ใส่ ใส่
สาวใส
ใส่บันดอนแดง
มาเมื่อคืนนี่นะบ่
เอ้ยใส่บันตะแล้ววะในดอนแดง
ตะแล้วตะแล้ว
แล้วพอดีตายหัวปดได้
น่ะ <laughs> บอกไม่ได้ใหม่ลูก
หัว ตรงนี้ได้ฉันใช้ตัวหนึ่งน่ะ
ปดแล้วปล่อยไปโอน
ว่า ใช่นักแล้วหลุดขู่หลุดมือกู โอ้หลายๆเติบ โอ้ยหอนลังดิเว้ย
ยังเชือกนะเผาสวนออกเชือกนะ
นะ เก่งไม่ตาย
ดังเลยคลิปนี้คลิปนี้ดังเลย
อ๋อ โอ้ยนี่คุ้มเลยนี่
ตกคุมเมื่อกี้เราตกคุม
บ้าอะไรยังไปปี
ตกคุมอยู่เนี่ย
โอ้หักเนาะ
เซเซกุดบายปลาเฮากัดนี่เลยในขู่ นี่เลย แบบเครื่องขู่นะจะได้ผู้แสผู้สาวก็สิมาเนาะ ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้แม่ก็ถ่ายอยู่
มูนะเนี่ยผมตุ้ยนะ แล้วรถนะรถตู้นะ
หลายคนนะ
เดี๋ยวทอดนี่ทอดจะได้ตู้ด้วยเนี่ย
อันนี้ก็ปลาเซิกที่
ว่า
ปลาเซิกอันนี้เซิกปูเข้มบ่
ทำซ้ายมาขาดเป็นบกซอยเขาต่อ
อ่านี่น้องเลยนี่
เอ้ยปลาอยู่ไหน เซิกเซิกปูจาง
เออกลางซองเนี่ยข้างเห็ดตู้เลย
เพิ่นนักกะมาเนาะยิ้มแบบเปื่อยๆ
อยู่เกลือเรื่องแรกเลยนะ
เออยังว่า
เพิ่นเลี้ยงนะมื้อแลง
คนอารมณ์ดีอยู่เนี่ย
เลยโอ้ยนี่ฮะ
อันนี้ ตก
อันนี้พวกชาวปานอันนี้ อันนี้พวกสมอันนี้นะ
โอ้ก็วัดปลาเด้อสาวสม
เออ
สาวนุ่งสาวนุ่ง
สาวนุ่งอันนี้
อืมก็พวกนี้
เอ้ยอันนี้ได้สะ
มันยายว่ายังเอากันแหละเออ
อันนี้ได้
พวกชาวแสงอันนี้
สาวแสง
โอ้โห
ใส่ใส่ใส่
พวกชาวแสงเนี่ย
เออสาวใส
ชาวแสงนะ
เออใครจะกูใครใครจะกูใครจะกู
นี่เวียหวานเนี่ยจองหานี่
อันนี้เนาะ
เอา
เดี๋ยว
โด
ถ้าตอนถ่ายเนาะอันเออถ้าตอนเอ้ยทุยถ้าตอนถ่ายวะถ้าตอนอัน
โด
เห็ดกินเห็ดกินปลาเนาะสิไปลาบซอย กันน้ำส้ม เออ เดี๋ยวกินอันนี้ก็
ปลาทุยและเปิดและ
เด้
กระดังอยู่
ปลาที่เราได้เนาะ มีแต่ปลาปาก ปลาปากเป็น ตอนนี้เราก็จะทำการคั่วอันนี้คือเขียงขึ้นเขียงดู อันนี้เป็นพอคั่วของเรา เซฟเซฟเซฟ
เหมือนเซฟเดียวนะ
เซฟเซฟลาบางเหาะ
มือสังหาร
มือสังหาร
ปานดำปานขาว
นั่นได้สม
เออ
แล้วสมเนี่ยเว้ยลาดบอสัน
ได้ น่าเราสมเอ้ยใครแต่กู้ยังวะ
ลายเขา
โซเดซ่ะ
ผมมีดอก
สาวนะเพิ่น
คือไง
เอายัง
สาวเมยเออสาวเมยมา
โอ
แล้วเมยว่าว่า
เนาะนะเนาะว่าเนาะ
้ย
สาวเมยมาว่านนี่เออ
เห็นอยู่นะเห็นอยู่นะ
เดี๋ยวเข้า
เห็นอยู่นะเห็นอยู่นะ
สาวเมยมาว่านผมมาหาโมนี่
เดี๋ยวเข้าว่านอนมุนตักอยู่
น่ะ มันไม่ควบจริงจังดิเลยดินะโอ
อ่าอย่าบอกนะ
้
เขารายงานเขาเบิดเลย
แหมปักฉันนี่
นี่นี่มีขั้วนี่
ขวดยัง
เรียกนะ
เอาเคียงมาอีกไป คนนอกก็กินปลายังบ่พอน้องยังมากินเสืออยู่ โอ้โฆษณา โฆษณาให้เขาอยู่ อ่ะใครส่งยังมาแบบนี้ เขาเสีย กินเบียร์มาไหม เพื่อนนี่นานเขาสวดไปกินเบียร์อยู่ใช่เนาะ
ไป
ไปเลย
ตุกตามึงขึ้นนี่ดิ
อืม
กูก็บอกนานก่อน เซฟคือการขั่วปลาแบบสำแหละเนาะสำแหละ
ห้างห้างหมูแดงมีอยู่บ่แทน
ก็ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาอันเกล็ดมันออกโอ้ได้ผู้สูงโพดอะไรผู้ทำหมูแดงเห็นบ่นะอันเป็นปุ่มนะที่บีบใส่ปลาให้มันหั่นๆแบบมันจังแซ่บเข้าป่าเดินดง
นี่แล้วหาหมดนี่ละ
มันสูงโพดเมื่อกี้
หมุนหมุน เจาะไปเรื่อย
อ่าตัวเดียวเอาสิมาหาหมดเนาะหมดเป็นหมดเอ้ยเออเอียวเอออ่าน้ำเกาะหูกูเดี๋ยวอันนี้ก็หามันสูงเว้ยจังนั่นไดในป่าเลยเนาะป่าดงดิบคันป่าดงสุกนี่คือสิแบบไผไหม้เบิด <gasps> เงียบว่ะหาขานี่ก่อนปานน่ะสิเอาหันหันทางหมูแดงบ่ทันเห็นจ้ะคันบ่สมคักกะเอามักนาวเฮือนนี่ใส่มีมักนาวอยู่ต้องหมดบ่เอามาหาหมดฮะโอเคโอเคหาหมดกันเนาะเออเออโอ้ยเดี๋ยวเราขออนุญาตหาหมดใส่อันนั้นก่อนเนาะโอเคคำนี้ละปิดคลิปอ่ะบัดเราใส่แล้วเราสิให้เบิ่งหางหมดเนาะนี่เนาะหางหางหมดแดงหางหมดแดงเนี่ยนี่เนาะหางหมดแดงโอ้ยน้ำเกาะนี่เด้นี่นี่เนาะนี่นี่เนาะมันมันสิไต่อย่างนี้นี่อันกับนี่ตัวหนึ่งเนาะถึงๆเลยเห็นในมันเป็นดำๆอยู่ข้างในเติมเนาะโอเคอ่าเดี๋ยวเราใช้ได้อยู่บ่นี่นี่นี่เลยกะนี่นะเดี๋ยวจองทางได้คือทางเลยเนาะนี่เนาะได้หลายเติบแล้วแต่เอาอีกจักสี่ห้าหักก็น่าจะได้แล้วให้คนเมามาอัน <laughs> หานี่ก็ซ้ำยังแล้ว <laughs> เห็นก็คือบ่เห็นนี่แหละได้ปอโดยห้างใหญ่นะเว้ยนี่ผู้สูงผมเห็นบ่เห็นไหนมันขึ้นบ่ได้เด้นี่ไปหามึงแถวนอกที่เถื่อมันมีห้างนิดหน่อยเอ้ยนี่ตรงนี้นะห้างหน่อย เออขึ้นบ่ได้ชื่อนะถ้าขึ้นได้ก็ขึ้นได้นี่ได้บ่ได้บ่เห็นบ่ห่างห่างนี่เด้นี่เด้นี่เด้ห่างบ่นี่กะนี่เด้นี่เด้นี่
มันก็เอาบ่
เออหนึ่งเอา <laughs> น้อยกันน้อยโพดนี่ก็ได้นี่เด้นี่เด้หลายอยู่ตัวนี้เออนะตรงกลางเด้ทางไหนโอ้บ่แม่นเนาะแดดขนาดนั้นเลย
อืมเขา
เออบักเชิกไปใช่กับบักเชิก
เอาผู้สาว
บ้านได้อีก
เห็ดเวียงทางนี้ก็พอเลยแล้วนั่น
นี่นี่นี่เว้ย
แรงว่ะ
โอ้ง่ายๆเลยตัวนี้เนาะจริงผู้ฝึกๆแล้วเนาะโอ้ไข่พอกเลยนี่
น่ะ โอ้ไข่พร้อม อืม
นี่นี่เนาะอืม
เอาไปพอพอพอ
พอแล้วนี่เอาอีกทีเอาอีกทีนั่งอยู่ได้ฮะโอ้โห
ผักกะลิ่ง
สัมบัวไล่แล้วไอ้บัวไล่ไข่ลีพี่น้องไข่ลีได้ชิมดูมันสีสมไปเลยเนาะเนาะอืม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 กะลีกูเลย <coughs> นี่เจ้าจีเมื่อเมื่ออะไรก็เห็ดเจียวเห็ดหยังกินเนาะมาในป่าเลยมาหาป่าเมื่อนี้หาในป่าที่โรงเรียนที่โรงเรียนตะกี้โรงเรียนนั้นมัธยมนะบัดเมื่อฮอดเฮือนจังถ่ายอีกเทื่อนึงเวลากินโอเคโอ้บ่ดึงส่งดึงสิ่งยังอยู่นี่อ๋อตอนนี้ก็พอสิมาขัดหน้ามันออก
อ๋อหันหลังหันหลังมึงวะ
โอ้บ่ต้องล้างแล้วโจ๊กทำรัวๆโอ้เบิ่งนี่เต็มหัวกูเบิดนี่
ขันหนาวขันฮีเนาะ โจมยาเย็นแล้วกูเบิ่ง
กับไผ่บ่กับไผ่อยู่เฮือนเด้กำลังแล้วเลยเนาะอันนี้นี่เสร็จแล้วแล้วกำลังตักให้หมูกิน
บิ๊กใหญ่เหรอมึงนะ
แม่นี่ได้เนาะหมูก็มาหลายเติบเนาะแต่แม่นมาทางใดบลุงตุกติ่ง นี่เนาะอันแม่นขั้นแล้วเลยเนาะมันสิเป็นแบบนี้ ตอนนั้นบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่งมีแต่ถ่ายเบิ่งตอนนั้น อ่า เฮาไปขันหมดแดง ถ้าเบิ่งว่า สิยกโปะหรือว่าสิ ดิสไลค์ โอเค
บ่แซ่บนะอันนี้นะเบิ่งมันบ่แซ่บดอก
แซ่บมากินมันก่อนแม่
สิซีมึงเนาะ
เอากินชิมๆเอากับเขาที่เขาโอ้ยเขาบ่เบิด
สิซีมึงเนาะ
เสียบเสียบเสียบเอา
สิซีมึงได้สิซีมึงได้
เออเอาเลย สะโคยรถสะโคยรถ
เอาสิจ้าสิจ้า
เออสุดยอดนะ อะไรไหมชิมมันด้วยค่ะ แซ่บป่ะเอา คลิปเฮาก็สิจบมีแต่เพียงส่ำนี้เพราะว่าถ่ายมาหลายแล้วนะตั้งแต่หาปลาแล้วก็ อัน เฮ็ดของกินแล้วก็ไปขันหมูแดงเนาะอัน จะได้ก็
Okay.
มื้อนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งมีแต่ส่ำนี้เนาะโอเคอัน เป็นอะไรก็ อ่าฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เด้อโอเคบ๊ายบาย